นะพี่น้องเอ๋ย
เปิดพะมั่งกั้งพี่น้องเอ้ยมาแล้วเห็นแล้วเห็ด
คนนะพี่น้องโอ้ยโอ้พี่น้องเอ๋ย <laughs> ตายตายตายมีเพนหน่อยเอ้ย
เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยดอกงามจ้ำ
มีเพนเอ้ ย เอาล่ะพี่น้องวันนี้เขาก็จะไปหาเห็ดนะพี่น้องเอ้ย นี่ มาหลังอพาร์ตเมนต์เฮานี่แหละมาไป
ไปหาเห็ดน้ำกันแม่ลูก
<laughs>
ที่มองป้าเห็ดของแม่ลูกโดยเฉพาะ
ไป คุณนะอีเพิ่นนะ
ราคากันนี่เตรียมพร้อม
<laughs> เป็นตามีบ่เนาะแม่เอ้ยเอ้ หมองป้าประจำเฮาพี่น้องเอ้ย มันนี่มาสำรวจครั้งแรก มันทรงก็คือสิเงียบกริบอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> บรรยากาศป่าสวีเดนพี่น้อง หน้าร้อน เห็นบ่แม่เอ้ย ได้จากดอกไป <laughs> เอ้ยบรรยากาศงามหลายเอาเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วเห็นดอกแล้ว ใส่
นี่ไง
<laughs> อู้ยงามอยู่พี่น้อง
นี่ไทยใกล้ๆดู
คุณนะพี่น้องเอ้ย
ขึ้นเปิดพะมั่งกั้งพี่น้องเอ้ยมาแล้วเห็นแล้วเห็ด
หัวตะเกิด
นี่
ดอกงามอยู่ ไปร่วมกับหมออัน
นี่ เห็นบ่ นี่
งามสวยๆ เก็บออกมาเลย
เก็บใส่มือนี่ละ นี่
คุณนะ นึกว่าสิบ่พอแล้ว
มันต้องมีให้เราแหละแต่ว่ามันจะมีเยอะไหมแค่นั้นเอง ลูกเอ๋ย
นั่นนะพี่น้องเอ้ย
ต้องรออีกพอมันต้องฝนตกใส่
อีก2 อาทิตย์คือสิพอดีล่ะ
นี่
คุณนะ
มันต้องมีให้เฮาอีกละ ลองเบิ่งเด้อบ่เสีย ย่างอีกจักหน่อยก็มี แต่ว่าต้องตาเบิ่ง
นั่นล่ะคุณนะพี่น้องมองเดียวอะ <laughs> ได้มาหลายดอกอยู่ดอกน้อยพอกินแซ่บๆได้กุ้มละพี่น้องเอ้ย
ไปเอาเนี่ย
กุ้มน้อยต่อแอแตะ เกือบเหยียบเป็นไปจำหันพี่น้อง <laughs> นะพี่น้องเอ้ย น้อย คุณนะพี่น้องโอ้ยโอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> ตายตายตายมาแม่ <laughs> เหยียบมันไปเละแล้วแม่เอ้ย ไปเหยียบมา อยู่หม่องหนทางพี่อะ โอ้พี่น้องเอ้ย
มีหลายอยู่ติ
มันน่าเหยียบจนเละ
โอ้
เหยียบแล้วพี่น้องมันต้องเอามัน
เอา นี่เด้ นี่เด้
คุณนะ
โอ้ยเนี่ยไทยใกล้ๆลูกจ้อๆนั่นน่ะ
นั่นแหละจะเจอ
แม่น แม่นนั่น ถ้าบ่เหยียบก็บ่ได้นั่นน่ะ แม่นพุ่นน่ะ
คุณนะ
มึงพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู นะ
ใส่มือข่อยเนี่ย อุ้ย
เจสันน้อยบ่ได้มานำเด้อจ้าเด้อ
เจสันน้อยมื้อนี้ไปอยู่น้ำพอ
เดี๋ยวถามหาเจสันน้อยไปไสนอ
เจสันไปเบิ่งบอลน้ำพอ
ไปเบิ่งบอล พุ่นน่ะ น้องเอ๋ย
เหยียบ <laughs> อย่างพันไปพันมาพี่น้อง
กินรอยเท้า ลูกซ้ายข่อยระบาดนี่ นี่เด้อลูก
เอาไปหันละหันละต้นน้อย
เอาโลดเอาแล้ว เอามานี่เอา ทำแม่ใส่นี่ให้
ใส่ พูดนะพูดนะโอ้ย
แม่นเหยียบจนแบน
งามหลาย
อีโอ๊ต ฮะ ใครโทรมาหา ป๊าป๊า
พูดนะ
เป็นยังไง
จบสักนี้ละ ไหนดูอีกสิคุยดูอีกสิใบมีอีกไหม
มันเป็นยัง
ไม่มีแล้ว
หายอีกแล้ว
หุ่นนะโซลูก
<laughs> โอเค ย่าบ๊ายบาย
น้องเอ้ยมันมักเกิดเนี่ยหม่องทางเดินน่ะพี่น้อง
เบิ้งบลูเบอร์รี่ป้าพี่น้องจ๋า
มันน้อยๆอยู่เนาะ
คุณน่ะเห็นบ่ โอ้
โอ้ข่อย
ดอกเดียวค่ะ
ย่างมา
ดอก
ข่อยย่างมาแตะบ้านยังไม่เห็น มีดอกเดียวเอาเถอะเนาะ
นั่นก็ซัวก็ได้ตัว นี่ ดอกงามเด้อล่ะ
ไป ย่างสำรวจต่อพี่น้องเอ๋ย ไปหาเมืองหม่องร้านหม่องเฮาทางพูด หม่อง เป็นร้าน บ่มีพุ่มไม้หลายปานนี้นะคือสิเกิดหลายอยู่มั้งครับ นี่พี่น้องเอ๋ยได้อีกกลุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องเอ๋ย ขึ้นน่ะ มาเด้อมาเด้อโอ้ยยุง ยุงหลายพี่น้อง <laughs> นี่ ไหน จัดการพี่น้อง สวยๆแดดกำลังส่องไส้พี่น้องเลย นี่ โอ้ยโอ้ยยุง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  ยุงหลายยุงหลาย โอ้ยตาย นี่ ดีเดี๋ยวเบาน้องมาพี่น้องเพราะว่ายุงหลาย จัดการเรียบร้อย สวยงาม ฮะ เอาละละ นี่หน่อยวันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเขาหน่อยหนึง ไปต่อพี่น้อง <laughs> ได้จากดอกบอทางนั้นนะ <laughs> เออหาดอกพี่น้อง
ตะปูตะปิ
ใส่เลยยามสำรวจต่อไปพี่น้อง มามึงนี่ ได้แต่ดอกอุปุอิปิพี่น้องเอ๋ย <laughs> อากาศมื้อนี้เย็นสบายอยู่พี่น้อง บ่ฮ้อนบ่หนาวปานใด ลมเย็นพัด สบาย มื้อนี้ก็ได้ มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วพวกเนี้ย หม่องร้านเห็ดเฮาอะ <laughs> มีสิมีบ่ให้บ่ ไปสำรวจดูซิ คุณนำบรรยากาศอ่ะ เฮ้ยงามคักงามเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยร้านหม่องเฮาหม่องนี้ บ่มีให้จักดอกเลยว่ะ ทรงคือสิมีคนมาตัดต้นไม้นะแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะต้นไม้ไปหลายต้นละ ลองดู เกลี้ยงบ่มีเลยว่ะ ต้นไม้ต้นนี้ก็หักล้มอีกเอ้ย เนาะสู พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยเงียบกริบเลยว่ะหม่องนี้แม่ บ่มีให้จักดอกเลยว่ะหม่องนี้ เอ้ยมีเพนน้อยเอ้ย
เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้องเอ้้ยดอกงามซ้ำ
มีเพนเอ ย เออ
เบิ้ง พี่น้องจ้า
อุ้ยงามแท้
เอาใกล้ๆลูกใกล้ๆ
งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย
ถ้าอยู่ยังสิดีได้แล้วนะ
เออพุ่นน่ะ ชุ่มชื่นดีพี่น้อง ถ้ารออีกจะหน่อย
เนี่ย
เกิดใหญ่งามพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ได้อยู่สี่ดอกสี่ดอกน้อย
ได้อยู่ได้ล่ะ
บ่ตัดขามันได้ไหมเอ้ย
โอ้ย
<laughs> ตัดขา <laughs> เออ ตัดมัน นี่น้ำเนี่ย
แล้วก็ฝังไว้ด้วย
มีดอกหนึ่งอยู่นี่ไว้หันละ
เอาโลต้นอ่ะ
มันเด้ <laughs>
ดอกโอ้มีผลละ
ไม่หันละ
ดอกน้อยของมันอีกแล้วพะนะ
ข้างนอกมันไม่หันละ เพราะนั่นให้มันเกิดอีกจังหน่อย พุ่นนะพี่น้องเอ้ย
ด้วยความตื่นเต้นลืมตัดขาเลย
นี่
พอดีละตัดอยู่นี่ถิ่มอยู่นี่เลยเสีย ได้พอสุบอยู่ดีล่ะ
นี่ได้เยอะละ
ของเก็บเมื่อวานนี่ก็ได้หลายอยู่ดิ ไปตื้มกัน
พุ่นนะ พอปลายเดือน
มิถุนา
กรกฎา
กรกฎาสิงหาเนี่ยแม่นรถเริ่มเก็บรถ
เออ
หาอีกจังน้อยก็มันอยู่เลาะๆแล้วแหละแถวนี้ละ
พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ สวยงามไม่ดีเนาะพี่น้องเอ้ย ร่มรื่น ฮะ ยัง บอก <laughs> เอาไปขายพี่น้อง
หนึ่งโครนนะคะ
<laughs> เห็นเด้
นี่แหละชอบเอามาถิ่มทั้งที่เขาก็เก็บไป คนเดียว
เห็น
ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งกระป๋อง
ได้ทั้งเงินว่าท่านเถอะ
เออกระป๋องเงินนั่นละอัน
หนึ่งโคนก็ประมาณ3.4 บาท มาเดี๋ยวพวกแม่สำรวจร้านก่อน ร้านน้อยเฮา มองนี่ก็มักมีกันเนี่ยมองเนี่ย เบิ่งความสวยงามของต้นไม้ต้นไหลพี่น้องเพิ่งเฮ็ดดู เอ้ย นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
แล้วจ้าได้พออจอไอแกะ
เกือบย่างได้เกือบชั่วโมงหนึ่งได้พอ ถวยน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ เอาไปผัดใส่น้ำเนยกินแซ่บเนาะพี่น้อง
น้ำมันหอยก็ได้แซ่บ
เออผัดน้ำมันหอยผัดใส่เนยก็ได้
แล้วคอยมาเบิ่งอาทิตย์คลิปหน้า
คลิปหน้ารออีกประมาณ 2-3 อาทิตย์พี่น้องเอ้ย เดือนหน้าเนี่ยมาโลด
ฝนค่ะรอฝนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ